สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้รายการคิดเพื่อชาตินำท่านเข้ามาท่องเที่ยว เชิงประวัติศาสตร์สิงห์บุรีนะครับวันนี้เราอยู่ที่วัดพระธาตุนะครับอยู่ในเขตอำเภอเมือง จังหวัดสิงห์บุรีซึ่งเป็นวัดเก่าแก่มีประวัติศาสตร์เชื่อมโยงกับยุคสมัยพระนางจามเทวีวันนี้เราอยู่กับท่านนายกอดีตนายกเทศมนตรีเมืองสิงห์บุรีนะครับท่านสวัยลินศรีชำนิ ท่านนายก
อบต
อบต.จักรีครับท่านเสน่ห์เสวตพันธ์ แล้วก็อาจารย์สุรศักดิ์เมืองจ้อยท่านเป็นปราชญ์ชาวบ้าน
ครับผม
ภูมิปัญญาท้องถิ่นนะครับและคุณ chaiyo moongmat ท่านเป็นสื่อมวลชนเชิงประวัติศาสตร์ของสิงห์บุรี วันนี้ เราจะพาท่านชม ของเก่าๆที่สิงห์บุรีที่น่าท่องเที่ยวที่ยังไม่ได้เปิดให้ใคร ได้รับรู้นะครับ ครับ ติดตามเรามาอันนี้คืออะไรครับเนี่ย
อันนี้พระปรางวัดหน้าพระธาตุหรือว่าวัดหัวเมือง
นะ วัดหัวเมือง
นะครับ ที่เปลี่ยนเป็นวัดหน้าพระธาตุเนี่ยมาเปลี่ยนในสมัยของรัชกาลที่4 นะครับเปลี่ยนชื่อนี้นะครับ
ครับ เดี๋ยวเราเดินไปเรื่อยๆ
วันนี้เสร็จแล้วพระปรางองค์นี้จะมีลักษณะเดียวกันกับพระปรางวัดของมหาธาตุจังหวัดลพบุรี
อันนี้นะฮะ
นะครับ พระปรางที่วัดมหาธาตุจังหวัดลพบุรีนั้นเป็นการเฉลิมฉลองและตั้งสถาปนาพระนางเจ้าจามเทวีที่เป็นวีรสตรีองค์แรกของ ในสยามแต่ องค์นี้นะพระปรางองค์นี้เกิดขึ้นเพราะว่าพระนางเจ้าจามเทวีท่านเสด็จนะผ่านมาและคาดว่าจะเป็นที่พักของพระแก้วขาวซึ่งเป็นพระคู่บารมีของพระนางเจ้าจามเทวี
พระแก้วขาวที่อยู่ทางเชียงใหม่ใช่ไหม
ครับผมที่ปัจจุบันนี้เจ้าเมืองเชียงใหม่แห่งนั้นได้เชิญไปพักอยู่ที่เมืองเชียงมังในปัจจุบันนี้ครับ
เดิ มที่อยู่นี่แหละฮะพระ
ครับผมเพราะว่าตอนที่ท่านเสด็จทางประมาท่านไม่ได้นำไปจะนำไปคือพระรอดหลวงกับ
แก้วขาวเนี่ย
มงกุฎที่ท่านถูกสถาปนาเป็นวีรสตรีนะครับ
อันนี้คล้ายๆอย่างกับพระปรางนะฮะท่านนายกครับ
ใช่ครับ
พระปรางของ
วัดพระธาตุครับผมนะ
ลพบุรี นะ
ครับ
ของลพบุรี
องค์นู้นเป็นการที่สถาปนาให้พระนางเจ้าจามเทวีขึ้นเป็นวีรสตรีนะ
ครับ
แล้วก็เสร็จแล้วองค์นี้นะครับเป็นการสร้างของพระนางเจ้าจามเทวีเพราะว่าพระแก้วขาวนี่เป็นเปราะบางไม่สามารถที่จะพาไปทางชลมาศได้ก็เลยท่านได้คาดว่าท่านให้พักคนนี้เพราะว่าตอนหลังที่ไปสร้างเมืองหริภุญชัยเสร็จเรียบร้อยแล้วเจ้าเมืองเชียงใหม่เนี่ยได้มาขอ พระราชานุญาตจากพระนางเจ้าจามเทวีกลับมันเชิญพระแก้วขาว
อันนี้อายุประมาณกี่ปีครับ
อันนี้ 1,359 ปีทั้งปีนี้
โดยประมาณนะฮะ
นะ
สมัยนั้นก็ยังไม่มีอาณาจักรสยาม
ยังไม่มีครับเพราะว่าตอนนั้นก็ยังแม้ตรงนี้เขตตรงนี้ก็เป็นแคว้นของลาวปุระ
ยังไม่มีนะ ลวปุระ
ครับในตอนนั้นเป็นรัตนปุระ
อ๋อ
นะครับตรงนี้
เป็น เรื่องเก่าเลยครับท่านนายกตอนนี้เรามาถึงบริเวณไหนครับเนี่ย
อันนี้เป็นเทวาลัยหรือว่าเป็นเทวสถานของพราหมณ์ในพิธีธรรมที่ตามขบวนเสด็จของพระนางเจ้าจามเทวี
ยังอยู่ในพื้นที่ของ
วัดหน้าพระธาตุ
วัดหน้าพระธาตุนะครับวัดหน้าพระธาตุ
ครับผม อันนี้เป็นเทวสถานซึ่ง
บริเวณนี้คืออะไร
อันนี้เป็นอ่างทางเท้าครับ
ครับ
ใครที่จะขึ้นไปทำการบูชา เทวะนะครับพอเราขึ้นไปถึงปุ๊บเนี่ยเราจะต้องล้างเท้าให้สะอาดก่อน
ตรงนี้นะฮะ
ครับเพราะพิธีพราหมณ์ถือมากกับการที่ว่าเราจะขึ้นไปทำการบูชาเทวะหรือขอพรจากเทวะนั้นเราจะต้องทำความสะอาดตั้งแต่เท้าเป็นอย่างแรกก่อนนะครับ
พื้นที่บริเวณนี้
ครับผมเมื่อละ
แสดงว่ายังเป็นลัทธิพราหมณ์อยู่ตรงนี้
ครับผมเพราะว่าเป็น หินยานอยู่นะครับกับเถรวาทในขณะนั้น
หินยาน เถรวาท
พอมาถึงตรงนี้แล้วเมื่อเราเช็ดเท้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับการที่จะขึ้นไป ทำการบูชาหรือว่าขอพรจากพระ ศิวะเนี่ยจะต้องมีพิธีอีกพิธีหนึ่งคือการล้า
ฮะว่าไป
งมือนะครับล้างมือและล้างหน้า
ครับ
นะครับในสถานที่แห่งนี้
อันนี้คือบริเวณเทวสถาน
ครับผมที่เก่าแก่มีอายุเรียกว่า 1,359 ปีหรือ 1,000
เทวสถานก็ต้องม
พระศิวะ
ีพระศิวะ
นะครับเป็นเทพเจ้าที่เป็นการบูชาของพราหมณ์
ตอนนี้ไม่มี
ไม่มีแล้วครับเพราะว่าอันนี้เก่าแก่2,000 กว่าปีแล้วครับ
อันนี้คืออะไรฮะเนี่ย
อันนี้คือเสาของวิหารครับ
เสาของวิหาร
ครับผม นะ เชิญครับทางด้านนี้นะครับการที่เรามาถึงที่ด้านหน้านี้บางถ้าเป็นสตรีนะครับถ้าเป็นสตรีนะครับจะไปล้างหน้าและล้าง มือทางด้านทิศใต้ นะครับแต่
ไหนบริเวณไหน
ทางด้านนี้นะครับเป็นการที่ล้างมือและล้างหน้าของ
อ๋อตรงนี้นะฮะ
สตรีที่ว่านั่นแต่ถ้าเกิดว่าเป็นสตรีผู้สูงอายุจะอยู่ทางด้านเหนืออันนี้ผู้ชายที่สูงอายุแต่คนที่เป็นหนุ่มหรือพวกที่นับถือท่อง คาถาหรือว่า พิธีบูชาจะล้างหน้าตรงข้างหน้า นะครับเป็นการขอจากเทวะโดยตรงและอีกอย่างหนึ่งเทวสถานแห่งนี้นะครับจะหันหน้าไปทางด้านทิศตะวันออกเพื่อ ในลัทธิของพราหมณ์เนี่ยจะถือว่าพระศิวะจะต้องรับอรุณในยามเช้าทุกเช้า นะครับอันนี้คือสิ่งที่ เป็นข้ออ้างอีกในศาสนสถาน นะครับ
ทีนี้โดยประเพณีเนี่ย กี่วันถึงจะมาทำพิธีกันครั้งหนึ่ง
คือพิธีอริยันหรือปุริยันตีเนี่ยแรม15 ค่ำหรือขึ้น15 ค่ำ จะมาเป็นการขอพรพระศิวะ
อ๋อ
15 วันนะ
ก็แสดงว่าท่านมาประทับที่นี่นานนะครับ มานาน
นะครับ
ครับ
ในช่วงระยะเวลาที่7
ลอง
เดือนที่เสด็จทางชลมาศตรงนี้มีพระภิกษุสงฆ์กับพราหมณ์50 หมู่และพราหมณ์เท่านั้นนะครับส่วนท่านเองเนี่ยได้เสด็จทางพระชลมาศขึ้นไปทางเขาเรียกว่า วัดหนองตุ่มหรือบ้านคูเมืองนะไปเจอที่นั่นเพราะตรงนั้นเกิดขึ้นในสมัยของพระราวดีท่านไปเห็นทุกท่านบอกว่าเสียดายที่ช่างติดหมู่ของเราติดในการ
อ๋อ อ่ะลองเดินดูรอบๆครับเดินดูรอบๆว่าอย่างไร
ทำบูรณะตรงนี้นะครับ
เอ๊ะตรงนี้คือสถานที่อะไรนะพระศิวะ
พระศิวะบูชาพระศิวะหรือเคยเป็นสถานที่พระศิวะประทับอยู่
พระศิวะ
ครับแล้วขณะนี้ รูปองค์ของพระศิวะเนี่ยยังมีปรากฏหลักฐานที่ไหนไหมฮะ
องค์ของพระศิวะเนี่ยนะฮะปรากฏหลักฐานในต้นของกรุงศรีอยุธยาได้มีการซ่อมแซมอันนั้นพระศิวะองค์แรกเนี่ยได้มีการถูกปรักหักพังนะครับแล้วก็เสร็จแล้วตรงนี้มีการที่ซ่อมแซมบำรุงในต้นของกรุงอโยธยา
อ๋อ
นะครับก็เลยพระศิวะองค์แรกได้หายไปแล้วมาตอนหลังก็มาสร้างเป็นองค์พระพรหมแทน แล้วองค์พระพรหมนี้ก็ปัจจุบันอยู่ที่หอกรมศิลป์กลาง
เป็นสิ่งกลาง
ผมสินเอาไป
ครับอยู่ที่หอกรมศิลป์กลางคือชื่อกรุงเทพนะครับครับอันนี้เป็นพระพรหมที่เป็นลักษณะหินตา
ตรงนี้เกี่ยวข้องกับอำเภอพรหมบุรีไหม
อันนี้ไม่เกี่ยวครับ
ไม่เกี่ยวนะ
ไม่เกี่ยวครับเพราะว่าอันนั้นพระ พรหมบุรีเนี่ยจะเกิดขึ้นในสมัยของอโยธยา
โอ้งั้นเดี๋ยวต้องคุยกันอีกเยอะเลยมีพรหมบุรีอินบุรี
มีคุยอีกเยอะเลย ฮะประวัติศาสตร์สิงห์บุรีนี่มากนะ
อะไรต่ออะไรเนี่ยนะฮะ
ครับอันนี้ถ้าผมบอกเลยว่าถ้าใครที่มาเที่ยว
เยอะนะฮะท่านนายก
จังหวัดสิงห์บุรีนะครับใครขึ้นมาชมโบราณสถานนี้แต่ถ้าไม่มีคนแนะนำนะก็เหมือนคนที่ตาบอด
งั้นเดี๋ยวท่านจะต้องเป็นผู้แนะนำเราพาเที่ยวก่อนนะฮะ
นะฮะ
ท่านนายกมาด้วย
ครับ
นะ ตรงนี้อะไรเนี่ยตรงเนี้ย
อันนี้นะครับเป็นการเก็บพระบรมอัฐิของตระกูลของผู้ที่ครองเมืองอยู่ตรงนี้เพราะว่าตรงนี้มีการครองเมืองในก่อนยุคประวัติศาสตร์แล้วก็เสร็จแล้วมาตอนที่สมัยของพระนางเจ้าจามเทวีเนี่ยจะมีเป็นเมืองของรัตนบุรีคำว่ารัตนบุรีเนี่ยหมายถึงว่าเจ้าเมืองของรัตนบุรีเนี่ยนะที่แยกตัวออกมาแล้วว่าโคราชเนี่ยก็จะพอเสีย แล้วก็จะเก็บบรมอัฐิไว้แต่ละนั้นที่ลักษณะแปดเหลี่ยมนั้นจะเป็นลักษณะของ พระมหากษัตริย์
อันนี้คือรูปทรงแปดเหลี่ยมที่เอาไว้อธิใช่ไหมฮะ
ครับผมส่วนสี่เหลี่ยมนั้นเป็นพระมหากษัตริย์ ของแต่ละตระกูล
ไหน อันไหนสี่เหลี่ยมอันไหน
นะนี่ครับนะ และในลายล้อมทั้งหมดนี้นะครับในองค์ปรางในองค์ปรางวัดหน้าพระธาตุเนี่ยครับจะมีทั้งหมดนะครับ16เจดีย์ นะ
ผมสงสัยนิดนึงฮะทำไมต้องสร้างเป็นแปดเหลี่ยม
ครับผม แปดเหลี่ยมนั้นหมายถึงการในสมัยนั้นมีการเกิดขึ้นของตำราพิชัยสงครามว่าผู้หญิงนั้นเป็นเพศแม่ นะครับเป็นเพศแม่นี้เสร็จแล้วเนี่ยพราหมณ์ได้ถือว่าเพศแม่เนี่ยเป็นสิ่งที่สูงสุดจึงได้สร้างเป็นการบังเขาเรียกว่าการเสนียดหรือว่าการศึกทั้ง8ทิศ เพราะเพศแม่เนี่ยจะเป็นแรงบารมีเยอะส่วนสี่เหลี่ยมนั้นเป็นความกล้าหาญของกษัตริย์แต่ละองค์ที่ปกครองเมืองมาแต่ละยุคแต่ละสมัยนะครับหนึ่งยุคก็จะสร้างไว้หนึ่งองค์นะครับแต่ละองค์เนี่ยก็จะมีแต่ว่ามีอยู่อย่างหนึ่งว่าฝั่งนู้นนะครับจะมีอยู่เขาเรียกว่าวัดสมถะแต่เดิมทีเนี่ยเป็นที่
เนี่ย
เป็นสระบัว
ชาบัว
พอเป็นสระบัวปุ๊บมาในสมัยของกรุงอโยธยาเนี่ยจะใครมีลูกสาวก็อยากจะให้ถวายตัวกับพระมหากษัตริย์ เมื่อเป็นแม่นะมีท้องมีครรภ์ตั้งครรภ์ขึ้นมาตัวเองก็จะ พอเสียชีวิตลงปุ๊บไม่ทราบว่าจะเอาไว้ไหนซึ่งผมตัดจากตรงนี้แล้วเอา กระดูกในปัจจุบันนี้อัฐินะครับไปไว้ฝั่งนู้นแล้วก็สร้างเป็นพระวิหารหรือพระอุโบสถเอาไว้นะครับเป็นการ
ถ้างั้นเดี๋ยวเราไปดูกันไปชมกัน
นะ
แล้วไปตรงไหนต่อ
เมื่อเราเข้ามาถึงตรงนี้ปุ๊บนะฮะ
ครับ ครับ
เดี๋ยวขอเชิญกล้องจับที่องค์กลางนะครับจะมีพระพุทธรูปเก่าแก่เป็นพระพุทธรูปหินทรายที่ยังมีลักษณะที่เต็มตัวอันนี้เป็นตัวแทนของพระนางเจ้าจามเทวีในสมัยนั้นซึ่งเป็นการที่ทรงผ้า แบบทราวดีนะครับพระพุทธรูปองค์นี้ที่องค์กลางเนี่ยจะมีอยู่3แบบด้วยกันนะครับ
ครับ
คือทางด้านชัยวัฒน์เนี่ยจะเป็นเขาเรียกว่าลายกนกนะครับส่วนที่ทางด้านทิศตะวันตกนั้นนะครับจะเป็นลายพิกุลส่วนด้านเหนือนั้นจะเป็น ลายเปลวเพลิงนะครับอันนี้ที่เราเห็นและก็สถานที่แห่งนี้เหมือนกันครับนะเป็นที่กำเนิดเกิดของพระร่วงหลังผ้า นะครับตรงนี้คือพระร่วงหลังผ้า
พระร่วงหลังผ้านี่จะเป็นกุเดียวกับสุโขทัยเปล่า
วัด ไม่ใช่ครับสุโขทัยที่หลัง นะ
จะมีสมัยสุโขทัยและสมัยลพบุรี
ครับผม
ลพบุรีนี่จะพระร่วงหลังปีใช่ไหมใช่ไหมท่านนายกพระร่วงหลังปี
แล้ว พระร่วงหลังผ้าเนี่ยจะมีอยู่สองที่คือวัดมหาธาตุกับที่นี่
ครับ
นะครับพระร่วงหลังผ้าเนี่ยเป็นการสร้างขึ้นมาก่อนที่ยังแคว้นสุโขทัยยังไม่เกิด
เอาก้อนนี้นะฮะ
ครับผม นะคือแคว้นสุโขทัยเกิดที่หลังเพราะว่าไปพอเกิดลวปุระเสร็จเรียบร้อยแล้วแยกไปเป็น หริภุชัยและเป็นเขลาแล้วถึงจะเป็นแคว้นสุโขทัย
อ๋อ
นะครับต้องไล่ประวัติที่ ติดต่อกันและอีกอย่างหนึ่งผมก็อยากจะบอกว่าประวัติของพระนางเจ้าจามเทวีนั้นนะครับในลุ่มแม่น้ำของเจ้าพระยาได้สูญหายไป
เชิญ
แต่ความจริงไม่ได้สูญหายแต่เพียงแต่ว่าการตั้งชื่อนะครับ เปลี่ยนชื่อ นะครับในแม่น้ำแป๊บแม่น้ำเป่งและแม่น้ำปิงกลายเป็นแม่น้ำสี่เจ้าพระยา
ครับ
สี่เจ้าพระยาเนี่ยเกิดขึ้นเมื่อ642ปี เพราะฉะนั้นเกิดขึ้นที่หลังของประวัติของพระนางเจ้าจามเทวีนะครับและเมืองจำปาหรือเมืองชัยนาทก็เกิดขึ้นพร้อมกับคำว่าตั้งชื่อของสี่เจ้าพระยาแต่ตอนหลังเนี่ย ได้เกิดการที่ ขี้เกียจเรียกหรือยังไงก็ไม่ทราบนะก็เลยตัดออกคำว่าสี่ออกก็เลยเหลือเจ้าพระยา
เดี๋ยวเจ้าพระยา
ครับผมเพราะฉะนั้นแล้วตรงนี้เกิดก่อนใน ชื่อของ สี่เจ้าพระยาถึงเกือบครึ่งหนึ่ง
สี่เจ้าพระยา
นะสี่เจ้าพระยานี่เกิดขึ้นเมื่อ642ปีการตั้งชื่อตรงนั้น
เริ่มต้นที่ไหนครับสี่เจ้าพระยา
สี่เจ้าพระยาเกิดขึ้นที่ ปากน้ำโพ
อันนั้นโพนั่นไอ้นั่น
ปิงวังยมนาค
สี่แควเมืองสี่แคว
ปิงวังยมนาถครับผม
ใช่ปิงวังยมนาคหรือเปล่า
สี่วังยมน่าใช่อัน
ครับว่า
ใช่ไหม
ใช่อันเดียวกันนะฮะ
เดี๋ยว
ใช่ครับใช่ครับ
อ๋ออันเดียวกัน
อันนั้นเป็นการเกิดชื่อขึ้นที่เรียกว่าสี่เจ้าพระยา
คือปิงวังยมน่านนี่เป็นแม่น้ำสี่สายมารวมกันที่ปากน้ำพุก็กลายเป็นแม่น้ำ
ครับผม สี่เจ้าพระยา
เจ้าพระยา
ครับผม
ไม่มีสี่
นะเมื่อก่อนนี้เขาเรียกว่าสี่เจ้าพระยาแต่มาตอนหลังเรียกว่าแค่เจ้าพระยา
ก็แม่น้ำเจ้า เลย อ๋อตัดออกไปตัดเลขสี่ออกไป
ครับผม ครับผม
ต่อไป
นะฮะ
ฮะอันนี้เป็นศิลปะดั้งเดิมเลยนะฮะ
ตอนนี้ ครับผมเป็นศิลปะดั้งเดิมในการที่ว่าความอ่อนช้อยในตัวนะครับแล้วเราจะเห็นทางด้านด้านทางนู้นนะครับเป็นโบสถ์พุทธ นะครับ
เพราะจะได้ชัดเจนกว่า
ไป
อันนี้โบสถ์นะ
ครับอันนี้เป็นโบสถ์พุทธครับซึ่ง
ถ้าจะเริ่มตอนไหนครับ
อันนี้คือโบสถ์ของพุทธหรือโบสถ์หินยาน ซึ่งเป็นเรียกว่าเป็นโบสถ์ศาสนาพุทธเรานี่แหละนะครับแต่พระสงฆ์ผู้ทรงพระไตรปิฎกในสมัยนั้นจะไม่ยึดติดในของที่วัตถุนะครับจึงสร้างพระอุโบสถเนี่ยหันหน้าทางด้านตะวันตก
คือแสดงว่าในสมัยพระนางจามเนี่ยคู่กันเลยใช่ไหมฮะมีทั้งโบสถ์พุทธแล้วก็
ครับผม โบสถ์พราหมณ์
พิธีทางพราหมณ์
ครับผมคราวนี้เสร็จแล้วเนี่ยการทำพิธีทั้งสองศาสนาจะต้องหันหน้าเข้าองค์กลางเพราะองค์กลางนั้นมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ผมเคยบอกเอาไว้แล้วว่าตรงนั้นเป็นที่พักพระแก้วขาวซึ่งเป็นพระผู้บารมีของ พระนางเจ้าจามเทวี
ตรงนี้ก็เป็นพื้นที่
พระสงฆ์
โบสถ์ทั้งหมด
ครับผมเป็นการทำพิธีของพระสงฆ์ผู้ทรงพระไตรปิฎก
ทีนี้อันที่ข้างหลังตรงนี้อะไร
อันนี้เป็นเจดีย์ที่สร้างในสมัยตอนปลายของกรุงศรีอยุธยาทั้งสองข้างนะครับ
แสดงว่าในพื้นที่บริเวณวัดหน้าพระธาตุเนี่ย มีศิลปะหลายยุคว่างั้นเถอะ
หลายยุคครับตั้งแต่สมัยกอมนะครับกอมหรือว่ามาเรียกเพี้ยนกันว่าคำว่ากอมเนี่ยจนกระทั่งมาเป็นขอม
ขอม
นะครับจนกระทั่งมาถึงยุค ละมะปะละแล้วก็เสร็จแล้วละวะปุระนะครับอันนี้ตั้งแต่ดั้งเดิมของ
นวปุระ
ยุคการตั้งเมืองลพบุรี
ครับ
นะพระมหากษัตริย์องค์แรกที่ตั้งเมืองลพบุรีนะครับได้เคยมาพักอยู่ถึงขณะนี้แล้วก็ พระมหากษัตริย์คือเจ้าอินทราเจ้าอินทราเนี่ยเป็นผู้ที่มาสิ้นพระชนม์ณสถานที่แห่งนี้
เจ้าอินทรานี่สมัยไหน
สมัยของละมะปุระ
นวปุระประมาณกี่ร้อยปีเนี่ยจะงง
ตอนนี้จะบอกเลยว่าในศตวรรษที่6
ครับวันนี้เราพามาดูข่อยกระเช้านะครับอยู่ในบริเวณวัดหน้าพระธาตุนะครับ
ครับ
อันนี้คืออะไรเนี่ย
อันนี้คือกระเช้าของต้นข่อยเพราะว่าต้นข่อยกระเช้าเนี่ยจะเป็นพันไม้ที่หายาก
ครับ
ในประเทศสยามหรือล้านนาหรือปัจจุบันนี้เป็นประเทศไทยในสมัยรัตนโกสินทร์จะหาต้นไม้พันธุ์อย่างเนี้ย หาได้ยากครับที่
อันนี้ต้นนี้ปลูกมานานยัง
อันนี้ขึ้นเองโดยธรรมชาติครับ
ขึ้นเองนะฮะ
มีอยู่สองต้นด้วยกันนะครับ
ครับ
ไม่สามารถที่พยายามมีคนพยายามมาตอนกิ่งก็แล้วหรือว่าจะมาขูดเอาเนื้อเยื่อไปกันแล้วก็ไม่สามารถที่จะไปเพาะได้
เอาไม่ได้เลย
ครับ เพราะว่า
แล้วจะทำไงขยายพันธุ์ได้อะ
อันนี้ต้องอยู่กับนักอนุรักษ์พันไม้แหละครับเพราะว่า มีอยู่10 กว่ารุ่นละที่มาพยายามที่จะต้องมาขูดหรือมาแล้วก็ไป มาขูดจนตรงศาลแล้วครับก็เลยไม่ให้เขาขูดละ
ไม่ได้
ครับผม
อันนี้ มีแห่งเดียวในประเทศไทย
มีแห่งเดียวในประเทศไทยครับแต่ผมเองไม่ทราบนะว่าที่ไหนมีอีกแต่ว่าที่นี่ ตั้งแต่เกิดมานี่ก็เพิ่งเห็นว่ามีที่นี่ที่เดียว
ตอนนี้กี่ปีแล้วเนี่ย
โอ้อันนี้ก็ตก50 กว่าปีแล้ว
50 กว่าปีนะฮะได้ต้นขนาดเนี้ยนะครับตรงนี้บริเวณนี้คือเขาเรียกอะไรครับ
อันนี้ก็เรียกดอกจำปีครับ ดอกจำปีนี่ถ้านั่นปุ๊บในสมัยนั้นเขาเรียกว่าเป็นชายที่ลอยไปลอยมานะครับแต่มาตอนหลังได้นำสัญลักษณ์ตัวนี้ไปเป็นสัญลักษณ์ของการบินไทยนะครับ
เราจะปี อันนี้สร้างในสมัยไหน
อันนี้ต้นกรุงศรีอยุธยาครับนะเป็นปลายยอดของเจดีย์อันนี้ที่หักตรงพังมานะครับแต่ว่าข้างบนนี่เมื่อก่อนนี้ยังสมบูรณ์อยู่ มาตอนหลังนี่ได้สูญหายไป นะครับในองค์นี้ก็จะมีการบรรจุของเศียรพระ ใน เป็นพระรูปต่างๆนะครับแล้วก็เสร็จแล้วมาพระรูปถึงตายเนี่ย ได้สูญหายไปประมาณ50 ปีละ นะ
ท่านนายกครับเป็นยังไงบ้าง
อันนี้เป็นยอดเจดีย์ใช่ไหม
ยอดเจดีย์ครับผมแล้วก็การสัญลักษณ์อันนี้เกิดขึ้นในต้นกรุงศรีอยุธยา นะครับนะเป็นที่ว่าเรียกว่ามีมานานก่อน
แล้วมีประวัติศาสตร์อ้างอิงไหมว่าใครเป็นผู้สร้างหรือว่า
การ
ทำไมต้องมาสร้างที่นี่ยังไง
ตรงนี้ ถ้าผมจะบอกให้ท่านตามตรงว่าตรงนี้นะครับเป็นต้นกรุงศรีในต้นกรุงศรีอยุธยานั้นเป็นอโยธยาเมื่อพระเจ้าโยนกนะครับ ได้ผ่านมาแล้วมาตั้งตรงนี้ไว้ นะสมัยโยนก
แล้วก่อนอยุธยาเป็นงั้นไหน
เคย คือเป็นการก่อนอยุธยาแต่ว่าพระปรางองค์เนี้ยนะครับมาตอนหลังได้บูรณะแล้วก็ลงลายอันนี้ไว้
มาบูรณะกันในไป
ต้นกรุงศรีอยุธยา
สมัยอยุธยาคือมีการสร้างก่อนว่างั้นเถอะ
สร้างก่อน องค์ปรางองค์เนี้ยเป็นการสร้างก่อน
สร้างก่อนนะฮะ
ฮะ
อันนี้ก็สร้างก่อนแต่ว่ามา
ครับผม มาเสริมสร้างตรงนี้ต่อ
สร้าง มาบูรณะเพิ่มเติม
ครับเพราะว่าเป็นลายสือจะดูในประวัติของลายสือไทยได้
ในสมัย อ๋อ
นะถ้าเป็นประวัติของลายสือไทยจะบอกเลยว่าอันนี้คือ เป็นจุดโดดเด่นแล้วก็เอาองค์เนี้ยองค์ระฆังอันเนี้ย
ครับ
ไปลงเป็นลายสือไทย
เป็นรูประฆังคว่ำว่างั้นเถอะ
ครับผม
หลังจากที่เราเที่ยวชมบริเวณวัดหน้าพระธาตุนะครับที่เราดูกันสักพักนี่นะครับ วันนี้เราจะมา พูดคุยกันในเชิงการบริหารนะครับในฐานะที่ ท่านนายกเสน่ห์ท่านเป็น เจ้าของพื้นที่ท่านอดีตนายกสวัยนินซึ่งมีพื้นที่ในการบริหารใกล้เคียงและก็ผู้นำชุมชนทั้งสองท่านนะครับ หลังจากที่ เราได้ชมที่ชาวบ้านพามาชมแล้วเนี่ย ท่านนายกเสน่ห์ครับ ท่านมีแนวคิดอย่างไรในการที่จะฟื้นฟูหรือว่าทำตรงนี้ให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวยังไงดี
ครับ
คือผมในฐานะเป็นเจ้าของพื้นที่
ครับ
นะครับ อันนี้คือใช้คำพูดว่าเป็นเจ้าของพื้นที่
เจ้าของพื้นที่ต้องดูแลอยู่
ครับ คือตามอำนาจหน้าที่นะครับ ผมก็มาดูแลเกี่ยวกับ ความสะอาด
ครับ
บริเวณรอบๆนะครับ คือถ้าถึงวันสำคัญ ก็จะ เชิญชวนพี่น้องประชาชน
ครับ
มาร่วม ทำความสะอาด ในบริเวณ และดู สิ่งก่อสร้างต่างๆวัตถุโบราณต่างๆว่าตรงไหนชำรุด หรือไม่อย่างไรนะครับ แต่อันนี้ คือเป็นสถานที่ ได้ ขึ้นทะเบียนกับกรมศิลปากร
ครับ
ไว้เมื่อปีพ.ศ. 2478 นะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ
โอ้นานแล้วครับ
คือถ้าจำไม่ผิดนะครับอันนี้ก็
ครับ
ทีนี้การซ่อมบำรุงเท่าที่ผมทราบก็จะ โดยกรมศิลปากร
กรมศิลปากรมา
ครับผม
ชาวบ้านไม่เกี่ยวงบประมาณของอบต
ครับ คือทางกรมศิลป์
เกี่ยวไหม รับผิดชอบไปหมด
เขารับผิดชอบมาเลย
เราเพียงแต่ว่าเรา
มาดูแล
มาดูแลมาสนับสนุน
ครับครับครับ แล้วก็เชิญชวน
เชิญชวน
พี่น้องประชาชนที่มา นมัสการหลวงพ่อวัดพระนอนจักรีให้มาชมโบราณสถานแห่งนี้ ซึ่งถือว่าเป็นอยู่ในปริมณฑลเดียวกัน
ครับ ครับ
ก็อยากจะ ก็เชิญชวนเพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยว ของจังหวัดสิงห์บุรีเรา
และห่างกันเยอะไหมระหว่างพระนอนจักรีกับที่นี่
ประมาณ800 เมตรครับ
แต่ละเมตรนะฮะเส้นทางสะดวก
ครับ ครับผม
ครับ
จะมีรถไฟ
ครับ
คือทางวัดพระนอนจะมีรถไฟอยู่2ขบวน
ครับ
จะนำนักท่องเที่ยวจากวัดพระนอน มาชมโบราณสถานวัดหน้าพระธาตุ
เราได้รับความร่วมมือจากชาวบ้านมากไหมครับในการที่จะมาบูรณะมาบำรุงรักษา
มีครับก็ต้องอาศัยเนี่ยครับพี่น้องความร่วมมือของพี่น้องประชาชน
อันนี้เป็นโบราณสถาน
ครับใช่ครับ
ถือว่าเป็นโบราณสถาน
ครับจึงถือว่าเป็น โบราณสถานประจำหมู่บ้าน หรือตำบล ครับ
ครับอันนี้เป็นสถานที่หนึ่งแห่งของในพื้นที่ยังมีอีกหลายแห่งนะครับ
ครับ ครับผมครับ
ทีนี้มาถึงท่านนายกอดีตนายกสวัยริมศรีชำนีละ
ครับ
หลังจากที่ท่านเข้ามาดูแล้วเนี่ยซึ่งเป็นพื้นที่นอกพื้นที่ท่านก็จริงนะครับ
ครับ
แต่ว่าในอนาคตเนี่ยท่านอาจจะต้องเข้ามาช่วยหรืออะไรก็แล้วแต่ซึ่งหลังจากที่คุยกันนอกรอบเนี่ยท่านมีวิสัยทัศน์กว้างไกลในการที่จะทำหรือว่าสนับสนุนให้จังหวัดสิงห์บุรีเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์เนี่ย ท่านเห็นตรงนี้แล้วท่านคิดยังไง
ครับผมได้มองดูรอบๆแล้วนะฮะ
ครับ
เป็นเมืองเก่าจริงๆ แล้วก็คิดไม่ถึงว่าสิงห์บุรีเนี่ยจะมีเมืองเก่าระดับเป็นพันๆปีแบบนี้
ครับ
นะฮะแล้วก็ ถ้าแนวทางนั้นผมคิดว่าหน่วยทุกหน่วยงานนะฮะไม่ว่าจะเป็นระดับของในจังหวัดนะฮะหรือของท้องถิ่น นะครับคงจะมาบูรณาการร่วมกันศูนย์งานปราชญ์ชาวบ้านสื่อมวลชน
ครับ
มารวมกันแล้วคิดว่าเราจะทำอย่างไร ซึ่งเราจะบูรณะตรงนี้ ให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวให้ได้โดยเฉพาะเจ้าของพื้นที่เนี่ยท่านนายกท่านก็ดูแลอย่างดีอยู่แล้ว ทีนี้กำลังของท่านคงไม่มีพอคงจะต้องหลายๆส่วน
นั่นสิ อันนี้เรื่องใหญ่นะ
ฮะเรื่องใหญ่ฮะเรื่องใหญ่หลายๆส่วนถ้าหลายๆส่วนเรามาบูรณะรวมกันเนี่ยผมคิดว่า โอกาสของวัดพระนอนจักรีหรือวัดหน้าพระธาตุตรงนี้นะครับจะมีคนมาเที่ยว ผมได้เกริ่นตั้งแต่ครั้งแรกแล้วว่า
ครับ
ถ้าเราเอาจุดศูนย์รวมของสิงห์บุรีทั้งหมดเนี่ยเราลองยกมารวมกันที่ อาณาเขตพื้นที่นี้สิ ผมว่าอนาคตสิงห์บุรีก็คงจะดีนะฮะ
ท่านผู้ชมครับนี่คือแง่มุมหนึ่งของจังหวัดสิงห์บุรีนะครับเรายังมีสถานที่ท่องเที่ยวอีกหลายแห่งเหลือเกิน สถานที่เราแนะนำมา2ตอนเนี่ยนะครับก็คือวัดหน้าพระธาตุซึ่งอยู่ติดหรือใกล้ ห่างกันแค่800 เมตรนะครับโดยประมาณเนี่ยจากวัดพระนอนจักรีซึ่งอยู่ในเขตอำเภอเมือง อันนี้เป็นสถานที่โบราณสถานที่เก่าแก่ นะครับอย่าลืมนะครับติดตามชมของเราตอนต่อไปครับวันนี้เราทั้งหมดลาท่านผู้ชมพร้อมๆกันเลยครับขอบคุณทุกท่านเลยครับขอบคุณครับ